สวัสดีค่ะสบายดีเด้อมืม้อนี้น้องเอ๋งกับสีเดินทางกลับประเทศลาวจากท่มเฮียนยุไทยโดดได้กลับไปกอดอีพ่ออีแม่แล้วเด้อเริ่มแรกเลยก็ต้องมาอ่านั่งรถแท็กซี่ก่อนก็คือนั่งรถแท็กซี่เพราะว่าครั้งนี้ก็คือจะไปรนครเชแอร์ไปลงที่หน้าด้านหนองคายเลยทุกคนคะ่ะแต่ว่าอัานาคอนครเชแอร์นี่ก็เป็นครั้งแรกคือก,กันเลยที่ได้ขึ้นที่มาขึ้นก็มาขึ้นอยู่ปัมบังจากใ,กใกล้ๆกับหลังซิดนั่นเองเห็นคนไทยหลายหลายคนบอกว่านครเชแอร์นะดีแฮงหลังจากที่รอรถถาดรถธนากร ิมมาซื้อลูกซินท่าเดอ้อเนาะเพราะว่าอยากกินเข้าแหงแน่นอนว่ามาเซลผู้บ้าไทยลิลลิ่นนะ้บอกเลยว่าคนไทยอะนะหาเงินเก่งเก่ง,งโดยเฉพาะผู้ชายเด้อเฮ็ดกินกระแซบอีกน้นองก็ซื้อลูกซินในราคห้าสิบบาทบอกเลยว่าน้ำจิ้มนี่เพื่อนก็บอกว่าเพื่อนเฮ็ดเองว่าสั้นน้องเองก็กินเบิ่งอู้กระแซบคือกันเลยเนาะนะเป็นคนหนึ่งที่กินงายอยู่ไงแหงแบบยืนมองไรนก็คือกินมองนั้นเลยอ่ะนั่นแหละเนื่องจากว่าบ่อยากนั่งท่ารถแท้จริงแล้วก็มีมองนั่งท่าข้างในแต่เนื่องจากว่ายืนเอาจากน รถ3ทุ่ม20น้องเองก็เลือกกินเข้าในรถเดอ้อหอดหน้าด้านนองขายกับประมาณตีห้าเกือบ1 6โมงและน้องเองก็มานั่งท่าด้านเปิด เห็นคนกําลังสิ้ามไปฟังลาวไล่หลายทุกคนเพราะว่าจะคนลาวแล้วกับคนไทยน้ำหลังจากที่สแตมบัสของฝั่งไทยเสร็จแล้วก็สิ้ามไปฟั่งลาวเด้อขี่รถข้ามน้าโขงไปสแตมทางฝั่งลาวนั่นเองลืมบอกไปวานาด่านมันเปิดหกโมงเด้อและตอนนี้กะหกโมงแล้วเนาะตะเวนกําลังซิขึ้นหลังจากที่ปั๊มในด้านลาวรถสแตมในบ้านด้านลาวแล้วแล้วจากนั้นก็ซิน้องเองก็ต้องมาต่อรดถแท็กซี่เนาะขึ้นไป พอข้อสอรหรือว่าคิวรถใสยไตพอมาหอดคิวรถใส่ไต่เนาะก็มาเจอมู่น้ำกันที่แบบบราได้นัดกันเอียงเลยแล้วมาเจอมู่ตอนที่ได้เฮียนมอปฐมน้ำกันทุกคนเอ้ยดีใจแห้งแบบลมกันแบบโอ้ลมกันมวลขนาดลืมบอกทุกคนไปเนาะว่ารถจากลังซิตมาหนองคายประมาณ600กว่าบาทเด้อและมือนี้น้องเอ๋งก็ซิมมารีวิวเส้นทางกลับบ้านให้ทุกคนเบิ้งเด้อบอกเลยว่ามีหิมะสีส้มตกน้ำเนาะ <laughs> ต้นไม้ก็เปลี่ยนสีเลยทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นทางเข้าเมืองล้องสารนั่นเองเนาะก็จะค่อนข้างที่จะลุกหลังแน่น่อยหนึ่งแต่ว่าบอกเลยว่าเป็นธรรมศา,าสตรขนาดเนาะส่วนมูก,ก็คือรับได้รับดีขนาดส่วนน้องเองก็คือแบบ เออก็พยายามรับอยู่จากต่ก่อนนะทุกคนเอ้ยเดินทางประมาณสองสามชั่วโมงก็ฮอดบ้านนาอะเจะยังจะมาลองซานแต่ว่าเส้นทางมันค่อนข้างที่จะลําบากเนาะเดินทางต้องว่าหกชั่วโมงเต,มต็มเลยสเลยค่ารถก็จะตกอยู่ประมาณพูดละแสนสาวเดี๋ยวนี้ราคาอย่างก็ขึ้นแฮงหลายทุกคนเอ้ยแสนสาวนี่คือแสนสาวกีบเดอ้อตอนนี้กะมาฮอดเส้นทางที่เป็นยางขอนกีดแล้วเนาะกะถือว่าใกล้จฮอดบ้านแล้วอบอกได้เลยว่าเส้นทางมาบ้านน้องนี่นะ ก็จะแบบขี่ตามภูตามผาเลยเด้อผายแยกมาเที่ยวกับมาเที่ยวได้คือกันเด้บอกเลยว่าน้องเองก็คือบบได้กินเขาเซาเลยเพราะว่าจงท้องไว้กินเขาพร้อมกับอีเม่เพราะว่าเม่ท่านแต่งกินไว้ท่าตอนนี้ก็มาหอดบ้านแล้วเด้อทุกคนมาหอดเมืองอะไรยังม่หอดเฮือนเ่อส่วนมู่ก็ต้องลงก้นเพราะว่าเฮาอยู่คนละบ้านนั่นเองพอน้องมาหอดคิวรถล้องสารเนาะายสุดหล่อน้องก็ฟเ้ามาฮับไอ้น้องก็เสื้อเปื้อเปอแน่เพราะว่าเพิ่นเหียนแปลงรถนั่นเอง่เนาะเพิ่นหาซ่อมรถนั่นเองไอมาฮับก็ฟเ้าเมือเฮือนทุกคนอันนี้ ก็เป็นเส้นทางเข้าบ้านเดอ้อเนาะโอ้ยเส้นทางกระดายละช่วงนี้บ้านนอ้นองเองก็ยังอยู่หนาวอยู่นอเหอนน้องก,ใก็ใกล้ๆกับภูเข่าเลยพอมาหอดเหือนนอ้องปรคําน้อยก็ฟ้าวแลนมาหาน้องมีชื่อว่าน้องไทเกอร์เดอ้อเนาะอีเมก็ฟ้าวแลนมาตอนลูกด้วยวามที่ว่าคิดถึงกินฮอดเพราะว่าลูกสาวไปเหียนยุทัยโดนตอนนี้พ่อก็ฟ้าวแลนมาหานาะว่าลูกสาวพ้นมาอันนี้ก็เป็นแม่ของน้องเองเดอ้ออายุ43ปี44ปีแล้วบอกเลยว่าเป็นคนหนึ่งที่หุ่นดีได้ไผ่ยหุ่นดีได้แม่นั่นเองแม่่นหุ่นดีตลอดแม่บบมีตตตุ้ยเลขอกงแ สาวจุแบบป่านนี้แม่ก็ยังบ่เคยตุย้ยตนนี้ก็เป็นน้องสายล่าเดอ้อบอกเลยว่าแม่ก็ค่อนข้างจะเอาลูกห่างขนาดเลยมีชื่อว่าน้องไทเกอร์นะคะส่วนสูงของน้องก็ประมาณ165เดอ้อประมาณนี้แหละอันนี้ก็เป็นแกงน่อไม้ที่แม่เพิ่งเตรียมไว้ท่าแล้วก็ปิ้งปลาจากแม่น้ำสารเนาะจับด้วยมือเปล่าแล้วก็มีตำมังหุก้น้ำพักกับน้ำอีกขอบอกเลยว่าเป็นเมนูโปรดน้องเลยได้นี่แม่เป็นหววัวลูกสาวสิมาเฮือนแม่เพิ่งไปหาหนั่นหานี่หาแนวที่ลูกมกักล,ลูกอยู่ลูกกินนะนะามาเตรียมไาให้ลูกเนาะ มาก็าเฝ้าพักมาให้เพราะว่าน้องตุก๊กไปนคนที่พักกินพักแหงพอมาหดเหินกับบอซ่านาะเฝ้ากอดพ่อกอดแม่กอดอายกอดเอ้ยกอดเอ,ยอด้อย,ออยอสบายแล้วก็เฝ้ามากินขา้าวใ,ในก็ตามฝากทุกคนติดตามช่องทาง YouTube, นนายูทูปน้ำเนเดอร์แล้วก็ทางเพจนํำเดอร์ตอนนี้กับยูทู b ใกล้คนติดตามใกล้จฮอตแสนแล้วเพจนี้คนติดตามอย่างน้อยอยู่ฝากทุกคนติดตามนํำเนเดอร์บาย